地球に住む者は自分たちのことしか考えていない。だから抹殺すると宣言した。
เอาเลยครับตัวละครตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Sazabi นั่นเองนะ อ่ะขอบคุณสำหรับทางทีมงาน Call of ด้วยครับในสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะเป็น demo ตัวอย่างสำหรับการรับเชิญอย่างเป็นทางการทางจากทีมงาน Call of Duty Mobile นะครับในการส่งไอเทม รีวิวในการตัดสินใจในการซื้อนะ อ่ะไปชมกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สำหรับตัวละคร Sazabi เป็น ลูกรักของทาง บันไดเอาไม่ใช่
ならば人類は自分の手で自分を裁い、自然に対し、地球に対して贖罪しなければならん。
อ่ะ สำหรับตัวหุ่น นะ ข้างหลังนี่อะไรอะระเบิดเหรอหรือลูกซองวะระเบิด ไม่มันสวยจริงๆตัวนี้แต่ตัวมันใหญ่เกินนะ ตัวมันล่มเลยอะ ไม่มีปีกนะไม่มีปีกมีแต่ไอพ่นตัวนี้ไม่มีปีกนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปท่าสังหาร นี่สวยจริงว่ะ สับไม่ยั้งเลย อุปกรณ์ติดหลังก็จะเป็นไอพ่นนะ ทักษะผสมผสานก็จะเป็น ปืนของโอเปอเรเตอร์นะ ยิงแบบกระสุนสะท้อนอ่ะกระสุนสะท้อนกำแพงได้ ต่อไปเป็นกล่องไอเทมกล่องแดง ไม่มีอะไรมากฮะ เปลี่ยนแค่สี <laughs> เอ้าถ้าสตาร์ท MP แบบมันต้องมีท่าทางไม่เหมือนก่อนหน้านี้ <laughs> ยืนเฉยเป็นจ่าเฉยเลยแม่ จบเกม ชี้หน้าเขาชี้หน้าเราเอาไม่ใช่ <laughs> อ่ะ เริ่มเกม MP นะ ลอยลอยลอยนะบินได้บินได้ จบเกม อ๋อมันไม่ใช่ระเบิดนี่ มันเป็น อุปกรณ์ช่วยยิงเหรอหรือไง ใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ อ่ะสำหรับ VR ก่อนลงเครื่องVR ก่อนลงเครื่อง ร่อนเวหา เหมือนเครื่องตกหรือเปล่า <laughs> อ่ะในส่วนของตู้จริงก็จะมาเร็วๆนี้อีกเช่นเคยในวันจริงนะครับ เอาละสำหรับการรีวิว Sazabi ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ใครชอบตัวไหนก็ตัดสินใจกันได้เลยนะครับ คลิปหน้าเป็นการรีวิวปืนนะจ๊ะ สำหรับใครที่สนใจ จะเหมาปืนไหนหรือว่าตู้ไหนก็ เชิญชมกันคลิปหน้า โอเคครับสำหรับการรีวิวตัวละครทั้ง 4 ตัวก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับทีมงานทาง Garena Call of Duty ด้วยนะครับที่ส่งรีวิวมา ส่งไอเทมมาให้รีวิวในการตัดสินใจซื้อของ ผู้เล่น Call of Duty Mobile ทั้งหลายนะครับในทาง ทุกๆส่วนนะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าในการรีวิวปืน เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย